दुतियम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि। दुतियम्पि धम्मं शरणं गच्छामि। दुतियम्पि संघं शरणं गच्छामि।
กราบเรียนพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรที่รักทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ที่ประเทศไทยในตอนนี้ก็ตีหนึ่ง ดึกดื่น ก็ใกล้ๆจะตีหนึ่งอีกสิบนาทีก็จะถึงตีหนึ่งแล้ว วันนี้ตอนบ่าย ก็คือตอนบ่ายที่รัสเซียก็คือบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงที่ประเทศรัสเซีย อาอาตมารู้สึกไม่สบายนะก็เลย จำวัด แล้วก็มาตื่นเอาก็ ประมาณสองทุ่มที่เมืองไทยนะไม่ใช่สองทุ่มที่เมืองไทยสองทุ่มที่รัสเซียก็คือเที่ยงคืนที่เมืองไทย ดังนี้ดังนั้นวันนี้ก็เลยมาทำวัดเช้า ทำวัดเช้าก็ช้าทำวัดเย็นก็ช้า นะเพราะร่างกายมันไม่ไหวจริงๆวันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่อง สุภาษิตคำพังเพย สุภาษิตหนึ่งก็คือ ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดเนี่ยมันเป็นสุภาษิตคำพังเพย ที่ คนไทยเนี่ยได้เราได้เรียนมาตั้งแต่เรียนประถมแล้ว พอเรียนประถมก็ได้ได้ยินคำนี้ พอเรียนมัธยมก็ได้ยินคำนี้ไปดูรายการทีวีไปดูเวิร์กพอยต์มีการแข่งขันเราก็ดูได้ยินคำนี้มา คำว่าตามหลังผู้ใหญ่นั้นไม่กัดตามหลังผู้ใหญ่ไม่กัดเนี่ยหมาไม่กัดไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องตามผู้ใหญ่ทุกเรื่องเนี่ย บางเรื่องที่มันไม่ถูกเนี่ย เราก็อย่าไปตาม บางเรื่องที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตาม บางเรื่องที่มันไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตาม ถ้าผู้ใหญ่กินเหล้าเนี่ย เราจะต้องกินเหล้าไหม เราไม่จำเป็นต้องกิน ถ้าผู้ใหญ่โกหกเรายังจำเป็นต้องโกหกไหม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตาม การโกหกของผู้ใหญ่ไม่ต้องไปโกหกอย่างผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คดโกงบ้านเมืองทำอะไรที่มันไม่ดีในประเทศชาติคอร์รัปชันนะ รับเงินใต้โต๊ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตาม ผู้ใหญ่พูดจาก้าวร้าว เราจะเห็นผู้ใหญ่อารมณ์ฉุน ผู้นำในบ้านเมือง หรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเราก็ไม่ต้องไปตามเนี่ยอาตมาสอนลูกสอนหลานอย่างนี้ หลายคนบอกว่าสังคมไทยนี่เป็นสังคมที่ต้องตามหลัง ตามหลังผู้ใหญ่ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ไม่จริงเสมอไปอ่ะ ดังนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวให้มันเป็นบุคคลที่น่ารัก การตามหลังผู้ใหญ่แบบ ไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย ก็คือวัฒนธรรมในการเคารพผู้อาวุโสจนไม่ลืมหูลืมตาไม่ได้ดูอะไรเลย คนเราเกิดมาเนี่ยต่อให้แก่อยู่อายุร้อยปีถ้ามันเป็นคนชั่วเนี่ย มันสู้คนที่เกิดมาเป็นคนดีแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเพียงวันเดียวก็ไม่ได้ เกิดมาร้อยปีใหญ่มะพร้าวเท่ามะละกอ โยมก็จะเห็นว่าคนจำนวนมากเนี่ยใหญ่มะพร้าวเท่ามะละกอ ใหญ่แบบมะพร้าวมะพร้าวในต้นมันสูงพอตัดแล้วไม่มีแก่น โยมก็ใจว่าโตแบบไม่มีแก่นไหม ต้นไม้ต้นโตๆเนี่ยมันโตเนี่ยสองสามคนโอบ สามารถเอาคนโอบนี่เป็นร้อยๆคนได้ แต่ต้นไม้ที่มันโตแบบนั้นน่ะใหญ่แบบมะพร้าว เท่ามะละกอ อาตมาตอนเป็นเด็กเนี่ย โยมแม่ปลูกมะละกอไว้ข้างบ้านอาตมาก็ปีนไปกินลูกมะละกอ ต้นมะละกอมันสูงถึงห้าเมตรเนี่ย แล้วหน้าร้อนเนี่ยมันก็แรงใช่ไหม ต้นมะละกอมันก็อยู่เพื่อลูกจริงๆก็คือมีแต่ลูกไม่มีใบ นี่ก็เรียกว่าประเภทที่ว่า <laughs> ต้นมะละกอยืนโดเดอยู่ แล้วก็มีลูกอยู่สองสามลูก ใบก็ไม่มีเพราะมันแล้ง อยู่เพื่อลูก ต้นมะละกอมันอยู่เพื่อลูกพอมันใกล้จะสุกเนี่ย พอมันจะหามหามเนี่ยอาตมาก็ปีนขึ้นไปจะเอาลูกมะละกอนั่นแหละ มะละกอมันก็หักสิครับเพราะอะไร เพราะต้นมะละกอมันไม่มีแก่น เขาเรียกว่าคนที่โตแบบไม่มีแก่นเนี่ยผู้ใหญ่ที่โตแบบไม่มีคุณธรรมจริยธรรมก็เรียกว่าโตแบบไม่มีแก่น ใหญ่มะพร้าวเท่ามะละกอ คนเรามันต้องโตแบบมีแก่นใช่ไหม โตแบบต้นไผ่ต้นต้นไผ่นี่มีแก่นไหมไม่มีแก่น มะละกอนี่มีแก่นไหม โตแบบพืชล้มลุก ดังนั้นอย่าเป็นคนประเภทใหญ่มะพร้าวเท่ามะละกอ ไอ้ประเภทไอ้เคารพผู้ใหญ่โดยไม่ดูเรื่องจริยธรรมคุณธรรมของผู้ใหญ่เนี่ย มันเป็นก็เรียกว่าหลักรัฐศาสตร์นะ หลักรัฐศาสตร์ระบบเคารพอาวุโสเนี่ยหลักการเคารพผู้อาวุโสเนี่ย ลัทธิการเคารพผู้อาวุโสเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า nepotism N E นะ P O T I S M nepotism ไอ้ nepotism นี่แบบประเภทที่ว่าเคารพผู้ใหญ่แบบ ไม่ลืมหูลืมตา คนเราต่อให้มันอยู่ร้อยปีเนี่ยไม่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่มีอายุหนึ่งร้อยปีจะเป็นคนที่มีคุณธรรม หนึ่งร้อยปีเนี่ยมันส่งสมความชั่วไว้หนึ่งร้อยปีก็ได้ ดังนั้นเราอย่าเข้าใจนะ ว่าคนได้อยู่หนึ่งร้อยปีนี่ความดีมันเท่ากับอายุ แต่อยู่เก้าสิบปีความดีมันเท่ากับอายุ อยู่แปดสิบปีความดีมันจะเท่ากับอายุ อยู่เจ็ดสิบปีความดีมันเท่ากับอายุหกสิบปีความดีเท่ากับอายุ บางคนเนี่ยยิ่งอายุมากเนี่ยมันยิ่งทำความเร็วมาก ดังนั้น การเกิดมามีอายุมากเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะมีคุณธรรมมากขึ้น การเคารพผู้ใหญ่แบบไม่ลืมหูลืมตานี่เรียกว่า ภาษารัฐศาสตร์เนี่ยก็เรียกว่า nepotism ในสังคมไทยก็ยังมีแบบนี้อยู่ nepotism เนี่ย nepotism N E P O ไทยอ่า N E P O T I S M อาตมาในฐานะนักรัฐศาสตร์ ก็อยากจะสอนโยมว่าคนเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้ามีอายุมากขึ้นแล้วคุณธรรมมันจะมากขึ้น มันใกล้กับความตายก็ไปทุกทีทุกทีทุกทีแต่ก็ยังไม่สำนึกในความตายที่กำลังจะมาเยือน นี่ก็เรียกว่าภาษารัฐศาสตร์นี่ก็เรียกว่า nepotism ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ตอนเป็นเด็กนิยมพ่ออาตมาบอกว่าดูลุงดิ ทำอะไรอะไรให้ดูผู้ใหญ่ อาตมาก็เลยบอกโยมพ่อนะตอนนั้นอาตมาเรียนแค่ปหนึ่งนั่นเอง ลุงของอาตมาซึ่งเป็นคนข้างบ้านเนี่ย แกทำให้อาหนาอาสาวของอาตมาคนสุดท้องอะท้องแปดเดือน แล้วแกไม่รับผิดชอบ จนอาสาวของอาตมาเนี่ยกินยาตาย เพราะแกไม่รับผิดชอบเนี่ย ก็คืออาสาวของอาตมานี่ท้องไม่มีท้องก็ไม่ท้องไม่มีผู้ชาย ตอนนี้อาตมาก็เลยถามพ่ออาตมาเรียนปหนึ่งนะตามได้พ่อทำไมลุงแกไม่รับผิดชอบอาตมาเห็นลุงนี่มาดึกๆนะ แอบมาดึกๆแอบมาคุยกับอาสาวดึกๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เดินไปอาตมาวิ่งไปฉี่นี่ไปเจอ ลุงของอาตมาเนี่ยลุงก็อยู่ใกล้ๆบ้านลุงของอาตมาเนี่ย ใช่ไหมไปยืนคุยอยู่กับอาสาวในเกาะในในป่ากล้วยในกอกล้วยอย่างเงี้ย อาตมาก็เลยมาบอกโยมพ่อ โยมพ่อบอกว่าต้องเคารพผู้ใหญ่นะ อาตมาโกรธลุงคนนี้มากต่อมาเนี่ยไม่กี่เดือนประมาณสองเดือน ปรากฏว่าอาสาวของอาตมาก็ผูกคอตาย ดังนั้นคนเราเนี่ยอย่าไปดูที่อายุ อย่าไปดูที่อายุ ความดีของคนเนี่ยอย่าไปดูที่อายุ ให้ดูที่การกระทำให้ดูที่การกระทำเด็กเกิดมาวันแรกเด็กอายุสิบขวบเด็กอายุ ไม่กี่ขวบนี่ถ้ามันจะดีมันก็ดี แต่คนเนี่ยบางคนเนี่ยเด็กอายุสิบเจ็ดกับคนอายุเจ็ดสิบเนี่ยโยมบางคน เด็กอายุสิบเจ็ดนี่คุณธรรมมากกว่าคนแก่อายุเจ็ดสิบ เด็กอายุเจ็ดขวบเจ็ดปี กับคนแก่อายุเจ็ดสิบเนี่ยบางทีคุณธรรมนี่ต่างกันฟ้ากับเหว อย่าไปติดอยู่ในวัฒนธรรมเรียกว่า ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดหรือว่าต้องเคารพระบบอาวุโส เราเคารพเฉพาะผู้อาวุโสที่มีอายุ ถ้าผู้ใหญ่ คนอาวุโสที่ไม่มีอายุก็อย่าไปเคารพมันให้เคารพคนที่จริยธรรมคุณธรรมคุณงามความดี เด็กเนี่ยถึงแม้ว่าเกิดมาอายุไม่เท่าไรอายุเจ็ดขวบอายุสิบขวบ อายุยี่สิบอายุสามสิบถ้ามีคุณธรรมเราก็ต้องให้ความเคารพ เราเคารพคนเนี่ยเราเคารพที่จิตใจ เราเคารพคนเนี่ยเราเคารพที่ คุณธรรม เราเคารพคนที่จริยธรรม อย่าไปเคารพคนที่อำนาจเงิน อย่าไปเคารพคนตามอำนาจทางการเมืองอำนาจในการเมือง อย่าไปเคารพคนตามอำนาจทางตำแหน่งทางราชการ อย่าไปเคารพคนเพราะว่าเขาเป็นคนร่ำรวยอย่าไปเคารพคนเพราะว่าเขามีอำนาจ อย่าไปเคารพคนเพราะเขามีตำแหน่งอย่าไปเคารพคนเพราะว่าเขามีอิทธิพล อย่าไปเคารพคนเพราะว่าเขามีเงิน อย่าไปเคารพคนเพราะเขามีบ้านหลังใหญ่อย่าไปเคารพคนเพราะว่าเขามี ทรัพย์สินเงินทองมากมายอย่าไปเคารพคนเพราะว่า เขามีคุณมีโทษต่อเรา ให้ไปเคารพคนในความดีและความถูกต้อง ให้ดูที่ความถูกต้องให้ดูที่ความเหมาะสมให้ดูที่คุณธรรม ให้ดูสิ่งที่เขาทำต่อโลก ถ้ามันมีประโยชน์ต่อโลกใช่ไหม เราก็ให้ความเคารพ คนบางคนเกิดมานี่ไม่เคยทำความดีให้โลกเลยแถมมันยังเบียดเบียนโลกอยู่ทุกวันเบียดเบียนประชาชน เกิดมานี่เป็นลูกชาวนาอยู่ นาสักแปลงหนึ่งก็แทบจะไม่มีนาสักแปลงมันก็แทบจะไม่มี แต่มันกลายเป็นเศรษฐีระดับ ต้นๆของโลกเพราะอะไร อาตมาถามว่าเงินที่คดโกงไปเหล่านั้นเนี่ย มันเป็นเงินภาษีของประชาชน มันเป็นเงินภาษีของประชาชนมันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตายไปเนี่ยเอาไปสักบาทได้ไหมอาตมาถามหน่อยตายไปเอาไปสักบาทได้ไหม นั่นอาตมาแนะนำว่าก่อนตายนี่ก็ทำอะไรความทำความดีหน่อยก็ดี พระพุทธเจ้านี่สอนให้คนเนี่ยเคารพในความดีนะไม่ได้เคารพในเงิน ไม่ได้เคารพในอำนาจ การเคารพในเงินในอำนาจแล้วก็ในอายุ แล้วก็คิดว่าถ้าคนมีอายุมากนี่จะเป็นคนดีเนี่ย แล้วต้องทำตามทุกอย่างต้องนอบน้อมทุกอย่าง ภาษารัฐศาสตร์เนี่ยก็เรียกว่า เนโปติซึม อาตมาเรียนรัฐศาสตร์เรียนการทูตเป็นภาษารัสเซียไม่รู้ภาษาอังกฤษเนโปติซึมเนี่ย มันมีหรือเปล่า แต่ในภาษารัสเซียเนี่ยก็เรียกว่าเคารพผู้ใหญ่แบบ ไม่ลืมหูลืมตาผู้ใหญ่พูดอะไรก็ถูกหมดเนี่ย ก็เรียกว่าเนโปติซึมดังนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัว พ่อแม่ก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่าง แก่บุตรธิดา คนเราถ้าจะเป็นคนดีมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีอายุนะ คนมันจะเป็นคนดีเนี่ยอายุสิบขวบมันก็เป็นคนดีได้ อายุห้าขวบมันก็เป็นคนดีได้ อาตมาเป็นเด็กนี่แยกแยะได้แล้ว อาตมาก็เลยต้องไปบวชเณรไปบวชเรียน เราจะเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหม เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือว่าเราจะเป็นโจรอาตมาถามตัวเองนะ อาตมาบอกแล้วอาตมาเกิดในดงโจรนะ จังหวัดพัทลุงเนี่ยแถวนั้นในป่าพรุทะเลน้อยทะเลสาบสงขลามันมีแต่โจร ไอ้โจรสมัยนั้นบางทีถ้ามันฆ่าได้มันก็ฆ่านะ ปาดคอได้มันก็ปาด แต่อาตมาเลือกที่จะไม่เป็นโจรไง ก็เลยบวชมาศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเลือกที่จะเป็นโจรก็ได้เราจะเลือกที่จะไม่เป็นโจรก็ได้ เราจะไปเลือกเป็นพระก็ได้ เหมือนกับหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย เมื่อสี่ร้อยกว่าปีที่แล้วหลวงปู่ทวดนี่เกิดในดงโจรทำไมหลวงปู่ทวดเป็นได้เป็นถึงสังฆราชแห่งกรุงศรีอยุธยา โยมรู้ไหมว่าหลวงปู่ทวดนี่เป็นคนสงขลาเป็นคนพัทลุง เมื่อก่อนต้องเรียกว่าเมืองพัทลุงเพราะว่าอำเภอระโนดเนี่ยเป็นจังหวัดพัทลุง หลวงปู่ทวดนี่เป็นคนพัทลุง ทำไม หลวงปู่ทวดได้เป็นถึงสังฆราช เกิดในดงโจรเกิดกลางทุ่งกลางนา แต่คนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้มันเลือกที่จะเป็นคนดีได้ หลวงปู่ทวดเป็นสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงศรีอยุธยา แต่เกิดกลางทุ่งนาของจังหวัดพัทลุงโยมเห็นไหมคนเรามันเลือกที่จะทำความดีได้ เกิดในดงโจรก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นโจรนะ แต่ในทางตรงกันข้ามหลวงปู่ทวดเนี่ย สามารถทำให้โจรที่ปล้นเรือ ที่หลวงปู่ทวดเดินทางจากกรุงศรีอยุธยาเพื่อกลับมาบ้านเกิดจังหวัดพัทลุง เปลี่ยนจากโจรเนี่ยเป็นคนดีได้มาเป็นลูกศิษย์ ไอ้พวกโจรมุสลิมเหล่านั้นตอนหลังมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดนะบางคนได้บวชเรียน เดินตามหลังหลวงปู่ทวดจนตาย จากที่ว่าโจรเป็นเป็นโจรมุสลิม ไอ้พวกโจรมุสลิมเหล่านั้นตอนหลังก็มาบวชพระมาศึกษาหลักธรรมคำ หลวงปู่ทวดในสยบพวกโจรเหล่านั้นด้วยความดีแสดงอภินิหารด้วยการเหยียบน้ำทะเลจากที่เค็มเนี่ยเป็นน้ำจืดและพวกโจรสลัดเหล่านั้นก็ตะลึง เรือก็โดนพายุ น้ำดื่มก็ไม่มี น้ำบริโภคก็ไม่มีตอนหลังหลวงปู่ทวดแสดงอภินิหารด้วยการเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบ แก้วเท้าไปจุ่มเนี่ย น้ำในทะเลอ่าวไทยเนี่ย ก็เลยมีประวัติหลวงหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหมายความว่าเหยียบน้ำจากทะเลที่มันเค็มเนี่ยเป็นน้ำจืด แล้วพวกโจรสลัดเหล่านั้นที่ต้องการที่จะฆ่าหลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงปู่ทวดเป็นตัวประกันในการที่จะปล้นเรือลำอื่น ก็เปลี่ยนใจแล้วก็หลวงปู่ทวดมาส่งถึงเมืองสงขลา ถึงเมืองพัทลุง แล้วก็ติดตามหลวงปู่ทวดบางคนเนี่ยเป็นศิษย์ มาสร้างวัดให้หลวงปู่ทวดนะ โจรเหล่านั้นเนี่ยตอนหลังเนี่ยเอาเงินที่ปล้นมาทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาเอาเงินทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเนี่ยมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระโค ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็บางคนเนี่ยก็บวชติดตามหลวงปู่ทวดจนสิ้นชีวิต และอาตมาเชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นก็ได้บรรลุธรรม แต่หลวงปู่ทวดนี่ท่านอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์ดังนั้นท่านจะไม่บรรลุธรรมจนกว่าจะบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ดังนั้นเวลาเราสวดเนี่ยมนะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภควาเนี่ยหมายถึงเราบูชาพระโพธิสัตว์ ดังนั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยยังไม่เป็นอริยบุคคล มาเล่าเรื่องนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าคนเรานั้น วัดความดีความชั่วกันไปใช่ไม่ใช่ที่อายุ ไม่ใช่ที่ใบปริญญาไม่ใช่ตำแหน่งทางทหาร ไม่ใช่ตำแหน่งทางราชการและก็ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวย แต่เรามาวัดคุณงามเรามาวัดความดีความชั่วกันที่คุณธรรม เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาตมาจะมาพูดต่อ สำหรับวันนี้ จบการถ่ายทอดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอญาติโยมทุกคนที่เมืองไทยหลับฝันดีเพราะว่าที่รัสเซียก็ดึกแล้วนะ เวลาตอนนี้ก็ตีหนึ่งสิบสี่นาทีละ ถึงเวลานอน อาตมาก็ไปทำกิจส่วนตัว เมื่อสักครู่ก็ตอนเช้าก็ทำวัดเช้าเสร็จก็นอนไปแล้วกินยาแล้วก็นอน ตอนบ่ายนะลูกศิษย์มาเยี่ยมลูกศิษย์มาเยี่ยมเสร็จแล้ว อาตมาก็คุยธุระเรื่องงานราชการนิดหน่อยแล้วก็นอนต่อ ก็เลยทำวัดช้ากว่าปกติ ตอนนี้ที่ประเทศรัสเซียก็ตีหนึ่ง สิบสี่นาที ก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อาตมาก็ได้ให้ข้อคิดธรรมะหลักธรรมคำสอน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหวังว่าคงจะมีประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลาย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติจงเป็นพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่ง ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะปิวัฒนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง หลับฝันดีจากประเทศรัสเซีย วัดไทยในรัสเซียนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กขอเจริญพร
दुतियम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि। दुतियम्पि धम्मं शरणं गच्छामि। दुतियम्पि धम्मं शरणं गच्छामि।